สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อาจารย์ทุกคนที่ชื่นชอบนกเขาใหญ่นะครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปทำกิจกรรม นะครับ ก็คือทำห่วงขานกนะครับห่วงขานกที่ ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็อาจจะโตหน่อยนะครับ มันโตหน่อยค่อนข้างจะทำช้า นะครับ ค่อนข้างจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมันโตเอ่อช้าก็คือผมทำผมผมทำประวัติช้านะครับ แต่เวลาเราจะใส่ห่วงขาค่อนข้างจะ อ่า แน่นหน่อยนะครับ อันนี้เป็นห่วงขา นะครับ ก็จะมาทำลูกม้าทองสามกุ๊กคูอ่างนะครับ เอ่อสองตัวนะครับ แล้วก็อีก ตัวอื่น เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เดี๋ยวตามมาดูก่อน แล้วก็ ทำลูกโนรีด้วยเลยครับ วันนี้ทำลูกโนรีด้วย แล้วก็ ม้าทองด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอางี้ดีกว่าทำโนรีก่อนเลยนะครับทำโนรีเสร็จแล้วก็ไปทำม้าทอง เพราะว่าม้าทองอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ที่ผมจับไปไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำโนรีที่ เรียกคำคูคำนะครับ ก็สนใจติดต่อมาได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับคอกโนรีนะครับ ตอนนี้ไข่แล้ว นะครับ แม่มันไข่อีกแล้วนะครับ ทีนี้ก็คือลูกมันโตแล้วนะครับ ผมไม่ได้เอาไปให้มือปืนทำนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศมันค่อนข้างจะฝนตกบ่อยนะครับ ก็ให้ดูแลสุขภาพนกตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็บำรุงนะครับ เรื่องอาหารการกินนะครับ เกี่ยวกับนกนะครับ เพราะว่า ไม่บำรุงช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะไม่มีเชื้อนะครับ เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างจะเย็นนะครับ ค่อนข้างจะเย็นนะครับ ดังนั้นก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนที่ เลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับ รักนกแล้วก็ชื่นชอบนกนะครับนะก็ช่วงนี้ก็ทำวิดีโอนะครับ ไปก่อน นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมา จับ ตัวนี้นะครับ ใส่ห่วงขานะครับ ก็คือโนรีนะครับ หลักๆเขาจะห่วงสีนี่แหละ ครับ ตอนนี้มีอยู่สองสี ครับนี่ครับ เป็นชื่อผม ครับ สีทองกับ สีม่วงนะครับ สีเขียวหมดแล้ว นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ ทำสีนี้ ก็คือ number ศูนย์เก้านะครับศูนย์เก้าแล้วก็หนึ่งศูนย์ ครับ ก็เดี๋ยวจะมาจับนะครับ ลูกโนรีนะครับ เพื่อที่จะทำประวัตินะครับ มันค่อนข้างจะโตแล้ว ครับข้อนี้เรียกคำคูคำ นะครับ พ่อตัวนี้ดุมากนะครับ วิ่งชนดีมากเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำ เหมือนเดิมครับสวิงขาดขาด ไปเลย โอ้โห ค่อนข้างจะยากครับเพราะว่ามันโตแล้ว โอ้โห อ้วนมาก เอาไว้นี่ก่อนแล้วกัน ตอนนี้อ้วนมากครับ อ้วนใหญ่สมบูรณ์ นะครับ อ้วนมากอ้วนจริง นะครับสมบูรณ์ นะครับ ไม่มีตำหนิ นะครับปากจมูก นะครับเท้า เล็บ ปกติสมบูรณ์ดี เดี๋ยวเราจะมาทำนะครับประวัติก็เอาเบอร์เก้าออกมานะครับจากตัวนี้ นะก็ ส่วนมากผมจะใส่ขาขวานะครับ เพราะว่าผมจะต้องใส่ เชือกขาซ้าย นะครับเวลานกมันเดินมันวนมันจะค่อนข้างจะถนัดกว่านะส่วนตัวผมนะครับ ไม่ไม่จำเป็นนะว่าต้องใส่ขาซ้ายนะครับขาขวาก็ได้นะครับแล้วแล้วแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนที่เขาจะทำนะครับแต่นกผมก็ขาขวาก็มีนะขาซ้ายก็มีนะครับหมายถึงใส่เชือกนะในในชานนะครับมีมีทุก อย่างมีทุกซ้ายขวา นะครับแต่ เท่าที่ผมดูมานะผมคิดว่าฝั่งซ้ายอ่ะถนัดกว่านะครับเพราะว่าเวลานกเดินมันจะเดินอย่างนี้เดินอย่างนี้แล้วมันจะวนกลับวนกลับวนกลับนะครับเวลาบินขึ้นมันก็ วนลงนะครับเท่าที่สังเกตนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาทำขาซ้ายนะครับของลูก โนรีนะครับเป็น number ศูนย์เก้าครับ นี่ครับ ศูนย์เก้าครับ นี่ ครับศูนย์เก้าครับชื่อผม ครับก็ทำการใส่ครับผม อาจจะใส่ยากนะเพราะว่านกมันโตแล้ว ครับเหมือนเดิมนะครับส่วนตัวเทคนิคที่ผมใส่นะครับผมใส่ไปสามขาอย่างนี้ก่อน นะครับให้ทุกท่านใส่ไปสามขาอย่างนี้ก่อนนะครับเห็นไหมครับมันติดอยู่อย่างนี้นะครับใส่เข้าไปสามขานะครับเราก็รูดเข้าไป นะครับรูดเข้าไปนะครับนี่เห็นไหมถ้านกดิ้นอย่างนี้คือนกมันยังเจ็บนะครับนี่ครับเราก็รูดเข้าไป รูดให้ติดอย่างนี้ นี่เห็นไหมครับเห็นเห็นเห็นแม่มันไหม เห็นพ่อไหมครับเรียกคำคูคำ อ่า ไม่ใช่องค์นะไอ้นี่องค์ นี่เรียกคำคูคำอยู่นี่ เห็นไหม เห็นไหมครับ น่ะ ครับนะเรียกคำคูคำ ฟังดีๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาทำประวัติต่อตัวนี้ก็ใส่เข้าไป ครับพอใส่สุดอย่างนี้ปั๊บนะครับเราก็สามารถดึงขึ้นไปมันก็หลุด นี่นะครับ นี่ใส่อย่างนี้ครับนี่เห็นไหม สวยงามครับ นี่ สวยงามนะครับอันนี้ก็เป็น number นะครับบ่าวเจ นะครับบ่าวเจแล้วก็ศูนย์เก้านะครับเป็นลูกโนรีครับเป็นลูกโนรีนะครับทีนี้เราทำประวัติแล้วสามารถปล่อยกรงไหนก็ได้ นะครับ ถ้ากั้นลืมนะครับกลัวลืม นะครับเราก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาจด ครับ เราก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาจด จดประวัตินะครับ เดี๋ยวให้ดูของผม กันลืม นะครับ นี่นะครับผมจะเขียนว่าประวัตินกเขาใหญ่นะครับผมจะให้ดูนะครับนี่ นะครับในโทรศัพท์ผม นะครับทำออกในฟาร์มเสร็จก็ไปทำในคอมพิวเตอร์ต่อ ครับนี่อันนี้เป็นวันนี้ของทำวันนี้นะครับ นี่ครับนี่ผมเขียนไว้ว่าประวัตินกเขาใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็น number ห่วงขานะครับ โอ่งนะครับมีโอ่งมีพาลีมีใบหยก นะครับมีมากมายหลายอย่างนะครับผม นะโอเค นะครับเดี๋ยวผมมาโน้ตตัวนี้ก่อน นะครับโน้ตต่อ ก็คือ โนรี โนรี นะครับ ห่วงน้ำเงิน ห่วงน้ำเงิน ศูนย์เก้า แล้วก็ หนึ่งศูนย์นะครับทำหนึ่งศูนย์รอเลย เอ้ยสีม่วง เขียนผิดนะครับสีเขียนผิดสีม่วงสีม่วง โอ้ย สายตานะครับ ห่วงม่วงนะครับ นี่นะครับห่วงม่วงศูนย์เก้าถึงหนึ่งศูนย์นะครับนี่ครับผมทำแล้วครับโนรีห่วงม่วงนะครับแล้วก็ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์นะครับอันนี้ก็ทำไปแล้วนะครับโอเคนะครับเราก็ save ไว้นะครับ อ่า save ไว้แล้วนะครับมันก็จะขึ้นประวัติอยู่ข้างบน นะครับเห็นไหมครับนี่นะครับโนรีห่วงม่วงน้ำเงินนะครับศูนย์เก้าทีนี้เราก็รู้แล้วว่าพ่อแม่ไหนนะครับ อ่า นะครับโอเคนะครับทีนี้ เราจะเอาตัวนี้ไปปล่อยคอกไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลย ว่าจะปล่อยคอกนี้ นะครับคอกนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าคอกนี้มีแค่ อ่า สี่ตัวนะครับแต่อายุรุ่นมันต่างกันนะครับถ้าเราจะปล่อยนะครับเราต้องดูลูกนกด้วยนะครับถ้าลูกนก เล็กเกินไปนะครับมันค่อนข้างจะทำให้มัน อ่าอ่อนต่อกับ ศัตรูนะครับอ่อนต่อพวก สังคมใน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 เนี่ยของเขานะครับมันก็จะถูกทำร้ายแล้วก็โดนจิกนะครับโดนตีแล้วก็ต่างๆนานาสามารถตายได้ นะครับ นะอันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับที่ผมเคยโดนเคยเจอนะครับเอาลูกลูกนกไปใส่กับลูกเอ่อรุ่นใหญ่ นะครับเพราะว่ารุ่นใหญ่เนี่ยมันจะตีรุ่นเล็กอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูก่อนนะครับว่ามี พวกไหนบ้างนะครับ มันเต็มแล้ว เต็มทุกคอกเลย อันนี้ก็สองอันนี้ก็สามอันนี้ก็สี่อันนี้ก็สอง อ่ะมีแต่รอเอาไปที่คอกนู้นนะครับงั้นเดี๋ยวเราเอาไปไว้ในนี้ก่อนนะครับปล่อยไว้ในนี้ก่อนนะครับเพราะว่าพวกนี้ มีประวัติ อันนี้ก็มีประวัติ เพราะว่าพวกนี้มีประวัติเดี๋ยวเราไปปล่อยกรงใหญ่ก่อนนะครับอันนี้ก็คือเราจะปล่อยกรงนี้ไว้นะครับเพื่อที่จะให้มันเติบโตไปข้างหน้านะครับโอเคนะครับแต่เราต้องดูอาการมันด้วยนะครับเผื่อตัวใหญ่มันค่อนข้างจะตีตัวเล็ก นะครับโอเคครับอันนี้ก็ปล่อยแล้วมาดูเลย นะครับนี่ครับ อันนี้ก็ปล่อยแล้วนะครับ นะมาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ในนี้ครับ ตากล้องครับมาดูใกล้ๆครับ อ่านะครับผมอันนี้ก็ปล่อยไปแล้วครับตัวอยู่บนอ่า อาหารนี่ครับเขาก็ปล่อยแล้วเขาก็เจอสังคมนะครับเจอสังคมมากมายเยอะๆนะครับนี่รวมกัน ครับโอเคเดี๋ยวเรามาทำประวัติอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือลูกของโนรีเหมือนเดิมนะครับเป็นคู่หนึ่ง อันนี้เสียงนกยูงนะครับ ใครไม่เคยได้ยิน โอเคนะครับตอนเย็นนี้กินอาหารเต็มเอียดเลยนะครับค่อนข้างจะ สวยนะ ส่วนตัวผมสวยนะครับสีก็ค่อนข้างจะกำลังจะออกนะครับดูขนคอนะครับแทงขึ้นมาแล้วนะครับหนึ่งเส้น นะครับ อันนี้ก็ไม่มีตำหนินะครับหางก็สมบูรณ์นะครับปีกก็ครบ นะครับเดี๋ยวให้ดูปีกเขานะครับว่าสวยแค่ไหน นะครับนี่ครับ ดูด้านหลังได้เลย นะครับสวยงามครับนกเขาใหญ่นะครับมันค่อนข้างจะมีเสน่ห์ นี่ครับ อ่าปีกไม่ด่าง นะครับ ความสวยมันมีอยู่ในตัวนะครับ ของตัวนกนะครับ จับไปดีนะครับ นกมันดิ้นปั๊บหลุดเลยนะครับ นะครับสร้อยก็สวยนะครับ ดูสร้อยเขาดีๆ นะครับแต่มาเขาเขาเติบโตนะครับต่อพอเขาโตไปก็จะสวยงาม นะครับ นี่สร้อยนะครับ ดูตาดูจมูกนะครับ ดูปลายจมูกนะครับ มันมันดูหลายอย่างมากเลย นะครับนะ อันนี้ม้าเงิน เสียงม้าเงินนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำประวัติเหมือนเดิมโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทำประวัติใส่ห่วงขานะครับ ตัวนี้ก็เป็น number หนึ่งศูนย์นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะ ใส่วิธีการเหมือนเดิมนะครับ ใส่เข้าไป สามขาก่อน ครับ ครับ เออค่อนข้างจะดิ้นนะครับ เพราะว่าเขาโตแล้วครับ นี่ครับ เทคนิคที่ผมใช้อยู่นะครับ ที่ผมทำอยู่นะครับ แล้วก็คนอื่นเขาก็ใช้เหมือนกันนะครับ ใช้ไม่เหมือนกัน ครับ อันนี้ก็โอเคนะครับ ใส่สามขาให้มันปิดอย่างนี้ นี่ ครับให้มันติดอย่างนี้ก่อนนะครับ เราก็ลูดขึ้นไป นะครับ นี่แค่นี้เองนะครับ ก็เป็น number นะครับหนึ่งศูนย์นะครับ เป็นบ่าวเจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปล่อยไว้ในกรงนี้ นี่นะครับ ปล่อยเข้าไป แค่นี้เองนะครับ ก็ ฝากติดตามนะครับ ผลงานแล้วก็ลูกโรลีนะครับ สนใจคู่นี้นะครับ ติดต่อมาศูนย์ หก ห้า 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 หก เจ็ด ห้า เก้า ศูนย์นะครับบ่าวเจนกเขาใหญ่จังหวัดสุรินทร์นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่าน แล้วก็ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ก็สวัสดีครับ